สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้มานาอยากจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ ถึงเรื่อง นาร์ซิซิสต์ ไม่รู้จักเราจริงนะคะ ในเรื่องนี้เนี่ยมานาขอแบ่งเล่าเป็น นาร์ซิซิสต์ แบบสองประเภทแล้วกันนะ ประเภทแรกก็คือ คนที่เป็น นาร์ซิซิสต์ ที่เราเพิ่งเจอ เพิ่งรู้จักเป็นครั้งแรก หรือว่าเพิ่ง เพิ่งจะรู้จักกันได้ไม่นานประมาณนี้นะ คือคนแปลกหน้านั่นเอง แต่ประเภทที่สองเนี่ยเป็น นาร์ซิซิสต์ ที่เรารู้จักดีหรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยนานนะคะ อาจจะเป็นคนในครอบครัว หรือว่าคนที่เป็นแฟน เป็นสามี เป็นภรรยา เป็นคู่ครองประมาณนี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่ นาร์ซิซิสต์ กลุ่มแรกก่อนนะคะ ก็คือคนที่เราเพิ่งเจอหรือเพิ่งรู้จัก หรือว่าเพิ่งรู้จักได้ไม่นานประมาณนี้นะคะ นาร์ซิซิสต์ ประเภทนี้เนี่ยเขาก็มีการแสดงออกเวลาที่ทำความรู้จักคนอื่นเนี่ยแบ่งได้อีกเป็นสองอย่างนะ อย่างกรณีแรกก็คือ นาร์ซิซิสต์ เนี่ยจะไม่ค่อยตั้งใจฟังคนอื่นเวลาที่คนอื่นพูดอะไรให้ฟัง คือคนปกติแล้วเวลาที่เขาเพิ่งเจอกันเนี่ยเขาก็จะมีการ พูดเล่าให้คนอื่นฟังใช่ไหมคะว่าฉันเป็นแบบนั้นแบบนี้ฉันทำนั่นทำนี่ คนอื่นก็จะเล่ากลับมาว่าอ๋อเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น คือมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างกันและกันนั่นเองนะ เป็นการทำความรู้จักกันใช่ไหมคะ ทีนี้ นาร์ซิซิสต์ เนี่ยประเภทเนี้ยเขาจะไม่ไม่ชอบเลยที่จะฟังเรื่องของคนอื่น เพราะว่าเขาห่วงที่จะพูดเรื่องของตัวเองค่ะ เขามองการ เขาเรียกว่าอะไรอะ มอง มองปฏิสัมพันธ์นั้นน่ะ ณ เวลานั้นน่ะ ว่าเป็นการที่ฉันจะได้พูดอวด พูดโม้ พูดสร้างภาพตัวตนจอมปลอมนะคะ ว่าฉันดีอย่างนี้อย่างนั้นเก่งอย่างนี้อย่างโน้น ประสบความสำเร็จนั่นนี่โน่น มีนี่มีนั่นมีโน่น คือเป็นเวทีให้เขาได้อวดได้อวยตัวเองนะ เขาก็เลยไม่ได้สนใจตั้งใจฟังคนอื่นที่เล่าให้ฟังว่าคนอื่นเป็นคนยังไง หรือว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรทำกิจกรรมอะไรยังไง ไม่ฟังนะคะ หรือต่อให้ฟังแต่เขาก็จะไม่จำนะ นาร์ซิซิสต์จะไม่จำ คือคนปกติเนี่ยเวลา เราทำความรู้จักใครสักคนแล้วเขาเล่ามาว่าเขาเออทำงานอยู่ที่นี่นะ หรือตอนนี้เขามีลูกสองคนนะ เขาบ้านอยู่แถวนี้อะไรเงี้ย เราก็จะจำข้อมูลเหล่านี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเรา เราอยากจะทำ เราอยากจะทำความรู้จักเขา ทีนี้พอในครั้งต่อไปที่เจอกัน หรือว่ามีโอกาสได้พูดคุยกันเนี่ย เวลาเขาพูดถึงลูกเขาสองคน เราก็จะจำได้ว่า เออ เออ ใช่เขาพูดว่าเขามีลูกสองคนใช่ไหม หรือบางทีเขาไม่ต้องพูดขึ้นมาแต่เราจำได้ เราก็จะถามว่า เออ ลูกเป็นยังไงมั่ง อะไรอย่างงี้ คนโตเรียนถึงไหนแล้ว หรือว่าคนเล็กเพิ่งเข้าโรงเรียน อะไรอย่างงี้ เราจะมีข้อมูลเหล่านี้ในหัวนะ แต่ นาร์ซิซิสต์ เนี่ย ด้วยความที่เขาไม่ตั้งใจฟังไง หรือต่อให้ฟังก็ฟังผ่านๆ เขาก็เลยไม่เคยจำข้อมูลเหล่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเล่าอะไรให้เขาฟัง ซึ่งเป็น เป็นเรื่องที่เราเคยพูดถึงในอดีตเนี่ย แล้วเขาจะเขามีเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะงงนะ เขาจะจำไม่ได้ว่าเราพูดถึงอะไรหรือเราเราพูดอย่างนี้ทำไมอะไรเงี้ยเขาไม่เข้าใจนะ เพราะว่าเขาไม่มีฐานข้อมูลตอนนั้นเก็บเอาไว้นั่นเองนะ คือฟังแล้วก็ผ่านไปหรือไม่ฟังด้วยซ้ำนะคะ ทีนี้อยากจะอธิบายให้ฟังนิดนึงว่าทำไม นาร์ซิสซิสต์ ถึงไม่ตั้งใจฟังคนอื่นแล้วก็ไม่จำเรื่องของคนอื่นนะ สาเหตุก็คือว่า นาร์ซิสซิสต์ เนี่ยเขาเป็นคนที่มีความหมกมุ่นในตัวเองสูงนะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า self-absorbed นะคะ ก็คือเหมือนกับ แคร์แต่เรื่องของตัวเองอะพูดง่ายๆหรือหรือมองหรือพูดอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นคนเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวคือเห็นแก่ตัวอย่างที่คำที่เราเข้าใจบวกกับเห็นแก่ตัวแบบที่ก็เห็นแต่ตัวเองอะคือไม่เห็นคนอื่น เพราะฉะนั้น คนที่ นาร์ซิสซิสต์ ให้ความสำคัญก็คือตัวเขาเอง แล้วก็ตัวเขาเองคนเดียวเท่านั้น คนอื่นในโลกนี้ไม่สำคัญ เขาก็เลยไม่รู้จะใส่ใจจำเรื่องของคนพวกนี้ทำไม ไม่รู้จะใส่ใจตั้งใจฟังเรื่องของคนพวกนี้ทำไมใช่ไหมคะ นี่ก็เลยเป็นที่มาที่ นาร์ซิสซิสต์ เนี่ยไม่ไม่ตั้งใจฟังคนอื่น ไม่สนใจเวลาคนอื่นพูดนะ แล้วก็มักจะเหม่อเวลาที่คนอื่นพูดอะไรให้ฟัง เพราะตัวเองเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าฉันจะสร้างภาพยังไงดี ฉันจะพูดเล่าเรื่องอะไรดี ฉันจะโม้จะอวดจะอวยจะฝอยเรื่องอะไรดีที่ทำให้ฉันดูดีประมาณนี้นะคะ ทีนี้ นาร์ซิสซิสต์ เนี่ย อีกประเภทหนึ่งไม่ใช่สิ ประเภทเดียวกันนั่นแหละ คนที่เพิ่งเจอกันกับเราเนี่ย หรือไม่รู้จักเราดี แต่ว่ามีการแสดงออกอีกอย่างหนึ่งก็คือตั้งใจฟังมาก มากซะจนแบบ เหมือนเวลาเล่าอะไรอะไรให้เขาฟังเนี่ย เขาจะจ้องตาเรา เหมือนมองทะลุเข้าไปในเห็นในวิญญาณเราเลยนะ แบบว่าจ้องแล้วก็ตั้งใจฟังทุกคำสังเกต อาการของเราเวลาเราเล่าให้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี ที่เขาตั้งใจฟังแบบสุดๆ ซึ่งมันตรงกันข้ามกับแบบแรกที่มานาเล่าตะกี้เนี่ย ก็เพราะว่าถ้าเราเลือก ถ้า ถ้า นาร์ซิสซิสต์ เนี่ยต้องการจะทำ love bombing เขาจะต้องเก็บข้อมูลของเราใช่ไหมคะ ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร เป็นคนแบบไหน มีนิสัยแบบไหน ทำอะไรยังไงที่ไหน อะไรเงี้ย เขาจะต้องจำ เพราะว่า วันหลังเนี่ย เขาจะได้เอาข้อมูลเนี้ยมาทำให้เรารู้สึกว่า ว่าเขาแคร์เรา เขาเป็นห่วงเป็นใยเรา เขาตั้งใจฟังเรา เขา จำได้ว่าเราเล่าอย่างงู้นอย่างนี้ หรือบางที อ่า เอาเรื่องพวกนี้มาทำให้ เขาเลยมาทำ มา มาซื้อใจเรา มาทำให้ชนะใจเรา เช่น เราอาจจะบ่นว่า เออ ช่วงนี้ เอ่อ รถมีปัญหาบ่อยอะไรอย่างนี้ แบบ อะไรสักอย่างเสียอะไรอย่างเงี้ย นาร์ซิสซิสต์ ก็อาจจะจำเหตุการณ์นี้ว่า เออ เราพูดถึงเรื่องปัญหาของรถ เขาอาจจะ ไม่รู้สิ อาจจะ เสนอขับรถไปส่งให้หรือว่าอาจจะเสนอว่าอู่นี้เรารู้จักกันอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดเธอเอารถไปซ่อมที่นี่ เธอจะได้ส่วนลดนะ หรือว่าเอาไปซ่อมที่นี่เลย ฉัน ฉันจ่ายให้ ฉันจ่ายให้ฟรีอะไรอย่างเงี้ย คือพยายามจำข้อมูลอะไรสักอย่างที่เป็นปัญหาของเรา แล้วเขาจะได้พยายามทำตัวเหมือนว่าเขาเป็นคนที่แก้ปัญหาให้เรา ทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบใจชื้น แบบรู้สึกปลาบปลื้มอะไรอย่างนี้ เราจะทำให้เหมือนชนะใจเราได้นะคะ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยมา อ่า นาร์ซิสซิสต์มักจะทำตอนที่จะทำ love bombing นะ คือจะเลือกให้เราเป็นเหยื่อนั่นเอง เขาแค่จะรอให้เราติดกับ เมื่อเราติดกับปุ๊บวันนั้นแหละเราเป็นเหยื่อเขาทันทีนะคะ แล้วเขาก็จะเริ่มทำการทารุณกรรม เริ่มเข้าสู่โหมดที่สองใช่ไหม หลังจาก love bombing ก็คือ devalue นะคะ จะเริ่มมีการทำไม่ดีกับเรา พูดจาไม่ดีใส่เรา ทำให้จิตใจเราอ่ะพูดจากข่มกดกดขี่ข่มเหง ทำให้เรารู้สึกแย่ ทำให้รู้สึก ทำให้เรารู้สึกไม่มีค่าด้อยค่าอะไรก็ว่าไปนะ ซึ่งเรื่อง love bombing เรื่อง devalue อะไรพวกนี้เนี่ย มานาเคยพูดเอาไว้ในคลิปเรื่องความวงจรความสัมพันธ์กับ narcissist นะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนยังไม่เคยดูมานาจะใส่ลิงก์เอาไว้ในตอนท้ายของคลิปวันนี้นะคะ ทีนี้ต่อว่าถ้าเกิดเราพูดเรื่องดีหรือพูดปัญหาของเราแล้วเขาตั้งใจฟังแล้ว narcissist กลับมาทำอะไรซื้อใจเราทีหลังนั่นก็เรื่อง love bombing แต่มันมีอีกที่ว่า narcissist ก็ตั้งใจฟังเรามากๆเหมือนกันเหมือนเหมือนอัดคลิปวิดีโอเข้าหัวเลยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นเรื่องไม่ดีของเรา คือเวลาเราพูดเรื่องดีเรื่องที่เรามีข่าวดีประสบความสำเร็จหรือว่าโชคดีได้อะไรสักอย่าง เป็นเรื่องดีเกี่ยวกับเราเนี่ย narcissist เขาไม่ชอบฟังนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้รู้สึกยินดีกับเราด้วยนะ แต่เมื่อไหร่ที่เราพูดเรื่องร้ายของเราขึ้นมา เขาจะตั้งใจฟังแบบสุดๆเลย เพราะว่าเขาจะเก็บข้อมูลอีกเช่นกันค่ะ เขาเขาจะจำฝังใจเลยนะว่าเรื่องที่เราพูดเนี่ยเป็นยังไง หรือว่าข้อเสียของเราตรงไหน หรือว่าข้อผิดพลาดของเราคือตรงไหน เพื่อที่ว่าวันหลังเขาจะได้เอาเรื่องนี้หันมาเล่นงานเราแทนค่ะ อย่างเช่น เอ่อ อันนี้มานาเคยได้ยินคนที่เป็นแฟนกันเนี่ย คือตัวผู้หญิงอะมีแฟนเป็นผู้ชายแล้วผู้ชายเป็น narcissist นะ ผู้หญิงเคยเล่าให้ฟังว่ากับแฟนคนก่อนน่ะเขามีปัญหากันแล้วผู้หญิงอะเลยรู้สึกว่าไม่มีความสุขในความสัมพันธ์นี้ เขาก็เลยไปนอกใจ ซึ่งเขาก็รู้สึกผิดแล้วสุดท้ายเขาก็กลับมาเลิกกับแฟนคนนี้ แล้วพอต่อมามาได้แฟนเป็นคนใหม่คือ narcissist ก็เหมือนด้วยความเปิดใจใช่ไหมก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยรู้สึกผิดกับความสัมพันธ์เก่าที่เคยนอกใจแฟนนะ เอ่อ เรารู้สึกผิดเราควรจะเลิกกับเขาก่อนแล้วเราค่อยไปคบคนอื่น แต่ตอนนั้นเราคิดไม่ได้เราหาทางออกไม่เจอเราก็เลยทำแบบนั้นไปอะไรก็ว่าไป หลังจากนั้นเนี่ยแหละที่ผู้หญิงคนนี้จะทำอะไรผิดหรือไม่ผิดอะไรก็แล้วแต่ นาร์ซิสซิสต์จะขุดเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ บอกว่าอ๋อใช่สิ เธอมันเจ้าชู้นี่ เธอมันชอบนอกใจคนอื่นนี่ เนี่ยฉันก็ไม่รู้ฉันจะไว้ใจเธอได้แค่ไหนขนาดเธอยังทำร้ายจิตใจแฟนเก่าได้ขนาดนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย คือเนี่ยเขาเหมือนแค่พูดแบบเปรยๆให้ฟัง แต่ว่า นาร์ซิสซิสต์เนี่ยจะจำแม่นเลยนะ เหมือนกับว่า เหมือนอย่างที่บอกนะ เหมือนอัดคลิปเสียงหรืออัดคลิปวิดีโอนะคะ เราก็จะได้เอาเรื่องนี้มาเล่นงานเราทีหลังนะ แล้วก็ยังมีอีก กรณีหนึ่งนะที่ นาร์ซิสซิสต์ เนี่ยไม่ว่าจะจะแสดงออกว่าตั้งใจฟังหรือไม่ตั้งใจฟังเราก็แล้วแต่มานะขอพูดรวมๆแล้วกัน แต่เป็นคนที่เราเพิ่งเจอหรือว่าเพิ่งทำความรู้จักไม่สนิทนะคะ ยังอยู่ในประเภทแรกอยู่นะ นาร์ซิสซิสต์ เนี่ย บางคนนะที่มานาเคยเจอคือเขา ยังไงดีล่ะ การที่จะ การที่จะรู้จักคนอื่น ทำความรู้จักคนอื่นเนี่ยมันต้องใช้ ความใส่ใจใช่ไหมคะ ต้องใช้เวลาต้องใช้ความแคร์ที่ที่อยากจะรู้ว่าเขาเป็นคนยังไง เขาทำอะไรยังไงที่ไหนอะไร แล้วก็จำเรื่องพวกนั้นคือมันต้องใช้ต้องใช้ effort ระดับหนึ่งนะคะ ทีนี้ นาร์ซิสซิสต์ ที่มานาพูดถึงเนี่ย ไม่อยากจะใช้ความพยายามในการที่จะรู้จักใคร ไม่อยากที่จะ แคร์ใคร ไม่อยากที่จะใส่ใจใครนะคะ เพราะฉะนั้น ต่อให้เราจะพูดว่าเราเป็นคนยังไง ต่อให้เราจะแสดงออกว่าเราเป็นคนยังไง แต่ นาร์ซิสซิสต์ เนี่ย เหมือนกับว่าเขาจะหาทางลัดโดยการสร้างภาพขึ้นมาในหัวว่าฉันคิดว่าคนเนี้ยเป็นคนแบบนี้ ซึ่งจะถูกจะผิดหรือเปล่าไม่รู้ แล้ว เอาเอาข้อมูลจากไหนไม่รู้มาสรุปว่าเราเป็นคนแบบเนี้ย แต่เขาจะเชื่อในใน ใน conclusion ของเขาไปเลยว่าคนนี้เป็นอย่างนี้แหละ เพราะว่าฉันจำได้ว่าฉันเคยคิดว่าเขาเป็นแบบนี้ แล้วต่อให้หลังจากนั้นจะผ่านไปอีกกี่เดือนกี่ปี นาร์ซิสซิสต์ ก็จะเข้าใจเราไปแบบที่เขามีภาพกับเราตอนแรกนั่นแหละ เรื่องนี้มานาขอยกตัวอย่างเป็นหัวหน้าเก่าคนนึงนะคะ ซึ่งตอนแรกมานาคิดว่ามานาคิดไปเองคนเดียวนะ หัวหน้าคนนี้ฟันธงว่าเป็นนาร์ซิสซิสต์นะ เขา เหมือนกับว่าตอนที่เพิ่งเพิ่งเจอกับมานาเนี่ย เขาก็จะถาม ข้อมูลนู่นนี่นั่นใช่ไหม แล้วเขาก็จะจดๆเอาไว้ในในไฟล์ของเขาเนี่ย เหมือนเป็นข้อมูลพนักงานอะไรเงี้ย แล้วก็ อะไรก็แล้วแต่ที่มานาแสดงในวันนั้นน่ะ อาจจะสมมติเกรง เพราะว่าเพิ่งรู้จักหรือว่ารู้สึก uncomfortable นะที่ถูกถามคำถามซอกแซกแล้วเขาจดๆอะไรเงี้ย มันอาจจะรู้สึกเกรงจะรู้สึกไม่ไม่ค่อยกล้าพูดอะไรเงี้ย เขาก็จะจำภาพนี้ไปในหัวเลยว่ามานาเป็นคนไม่มีความมั่นใจ มานาเป็นคนขี้กังวล มานาเป็นคนไม่ค่อยพูดค่อยจาอะไรอย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยต่อให้มานา เป็นคนปกติ ซึ่งไอเหตุการณ์แรกมันไม่ปกติใช่ไหม หลังจากนั้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตมานาก็เป็นตรงกันข้ามกับที่เขาเขียนในกระดาษ แต่เขาก็จะยังเชื่อปักใจนั่นแหละว่ามานาเป็นคนไม่มีความมั่นใจ เป็นคนขี้กังวล เป็นคนไม่ค่อยพูดค่อยจา ทั้งนั้นที่จริงๆเป็นคนพูดมากจะตายนะคะ นั่นแหละ จนมานาคิดว่าคิดไปเองคนเดียว จนกระทั่งมีเพื่อนร่วมงานคนนึงเขามาคุยกับมานา ก็คุยเรื่องทั่วไปสุดท้ายเขามาวนเข้าเรื่องว่าเนี่ย หัวหน้าเหมือนไม่เข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ย ในแง่ที่ว่า คนนี้เป็นคนขี้ตลก เป็นคนขี้เล่น เป็นคนพูดจาเฮฮา คือเขา เขาชอบที่จะทำให้คน รู้สึกผ่อนคลายด้วยการ เล่นมุกอะไรไปแล้วคนก็ขำมา มันก็เหมือนกับ เออ เรา เราคุยกันด้วยความสบายใจ เราไม่ต้องมาเกร็งมาเก๊กกันใช่ไหมคะ แล้วคนนี้ไปทำแบบนี้กับหัวหน้าในวันแรก แล้วหัวหน้าก็ฟอร์มภาพนี้ขึ้นมาในหัวเลยว่า คนนี้เป็นคนไม่เอาไหน เป็นคนไม่จริงจังกับชีวิต เป็นคนขี้เกียจ เป็นคนไม่ตั้งใจทำงาน ตลกโปกฮาไปวันๆ ชอบคุยเล่นหัวกับคนโน้นคนนี้ กลายเป็นอย่างนั้นทั้งที่จริงๆ คนนี้เป็นคนทำงานหนัก เป็นคนตั้งใจทำงาน เป็นคนที่อยู่เย็นกว่าทุกคนด้วยซ้ำนะคะ แต่ด้วยความที่หัวหน้าไม่อยากที่จะมาใช้เวลาใช้ความใส่ใจ เรียนรู้ว่าคนนี้จริงๆแล้วเป็นคนยังไงใช่ไหม มาเข้าใจคนนี้จริงๆ ไม่ค่ะ เขาหาทางลัดวันแรกสร้างภาพขึ้นมาในหัวเลย based on สิ่งที่เห็นนะตอนนั้นว่าคนนี้เป็นแบบนั้นแบบนี้แบบโน้น แล้วก็จะจำภาพของคนนี้ไปตลอดถึงแม้ว่าจะไม่เป็นจริงก็ตาม ถึงแม้ว่าวันหลัง ความจริงจะปรากฏก็ตาม เขาก็ยังจะติดจะปักใจเชื่อภาพที่ตัวเองสร้างขึ้นมาในวันแรก เพราะฉะนั้นต่อให้คนนี้รู้จักกับคนอื่นไปนานแค่ไหน แต่ว่ามันจริงๆแล้วเขาก็คือไม่รู้จักคนอื่นนั่นแหละ เพราะว่าเขาเลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่ตัวเองคิดไปเองเกี่ยวกับคนนั้นๆนะคะ ในเรื่องของ นาร์ซิสซิสต์ ที่แบบว่าไม่ ไม่รู้จักคนอื่นจริงเนี่ย มานาขอเพิ่มอีกเรื่องนึงละกัน คือ เวลาที่เราเล่าอะไรให้ นาร์ซิสซิสต์ ฟังเนี่ย เขาจะ ตั้งใจฟังเนี่ยแหละ แต่ว่า พอเราเล่าจบอะ เขาจะพูดทวนกลับมาในสิ่งที่เราพูดตะกี้ แต่ว่าบิดเบือนคำพูดของเรา แล้วถามว่าฉันเข้าใจเธอถูกแล้วใช่ไหม สมมุติว่า ไม่ต้องสมมุติเรื่องจริง อันนี้ตัวอย่างจริงจากหัวหน้าเก่านะ คนละคนกับตะกี้นะคะ แต่ว่าคนนี้ก็มีแววว่าเป็น overt narcissist นะ เขา เล่าให้ฟังว่าเนี่ย เขา ต้องไล่คนนึงออก ซึ่งมันน่ะรู้จักนะ เป็นคนที่ทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละ เขาบอกว่าเนี่ยบ่ายเนี่ยจะไล่คนนี้ออก เพราะว่าทำงานแย่มาก เพราะฉะนั้น ถ้า ก่อนที่จะถึงเวลาที่จะไล่คนนี้ออกแล้วเขามาพูดเรื่องงานเนี่ย อย่าพูดอะไรให้เขาฟังนะ เพราะว่า เขาไม่ได้จะทำโปรเจกต์นี้ต่อแล้วนะ ประมาณนี้ก็คือเหมือนมาเตรียมกันก่อนมาแล้วก็โอเคเข้าใจ แล้วหัวหน้าก็พูดเล่าให้ฟังว่า คนนี้ทำผิดกฎบริษัทยังไง ทำไม่ดียังไงอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้จะเล่าทำไมนะ แต่เขาเล่ามาแล้วก็ฟังฟังไป ทีนี้ มานาพูดคอมเมนต์กลับไปบอกว่า โห เขาทำแบบนี้เนี่ย เขาไม่แคร์เลยเหรอว่าคนอื่นจะคิดยังไงหรือจะมองยังไงกับเขา คือในหัวมานามานาคิดว่าคนเราก็ต้องมีการรักษาชื่อเสียงใช่ไหมคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานใช่ไหม เพราะว่า ต่อให้จริงไม่จริงแต่พอเสียชื่อเสียงอ่ะ มันก็ส่งผลเสียแน่นอน เพราะคนเขาไม่ได้มาสนิทกับเรา ไม่ได้จะมารู้จักเราหรือว่าไม่ได้จะมาถามเราทุกคนว่าที่เขาได้ยินมาจริงไหม เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดคืออย่าให้ชื่อเสียงเสีย แปลว่าเราก็ต้องรักษาภาพลักษณ์ระดับหนึ่งใช่ไหมคะ มานาก็คอมเมนต์กลับไปว่าโห เขาทำแบบโจ่งแจ้งขนาดนี้เขาไม่กลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเขาหรอ ไม่กลัวว่าภาพลักษณ์จะเสียหรอ หัวหน้าถามกลับมาค่ะบอกว่า เธอเป็นคนที่ห่วงภาพลักษณ์มากเลยเหรอ เธอเป็นคนที่คิดว่าคนอื่นจะคิดไม่ดีกับเธอตลอดเวลาเลยเหรอ ฉันเข้าใจอย่างนี้ถูกแล้วใช่ไหม มานางงเลย ฉันไปพูดตั้งแต่เมื่อไหร่วะ <laughs> ฉันไม่ได้พูด แต่เขาเนี่ยเป็นเป็นแท็กติกอีกอันนึงที่มานาสังเกตเห็นนะคะ ใน นาร์ซิสซิสต์ บางคนนะ ที่เวลาเราพูดอะไรออกไปอ่ะ จะเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีก็แล้วแต่ เป็นเรื่องที่เราพูดลอยๆพูดเฉยๆ แต่เขาจะต้องบิดเบือนคำพูดของเราอ่ะ ให้กลายเป็นเรื่องไม่ดีแล้วพูด เรื่องนั้นกลับมา แล้วให้เราตอบว่า เออ เราเป็นอย่างนั้นหรือไม่เป็นอย่างนั้น แล้วเขาก็จะจำไอ้สิ่งที่เราเขาเขาคิดว่าเราพูดอ่ะ ซึ่งเป็นเรื่องไม่ดีนะ อย่าลืม จำไว้ไปเลยว่า อ๋อ มานาเป็นคนที่คิดมาก เป็นคนที่กลัวเสียชื่อเสียง เป็นคนที่ห่วงหน้าตาตัวเอง เป็นคนที่กลัวว่าคนอื่นจะเข้าใจผิดตัวเองอยู่ตลอดเวลา เป็นคนขี้กังวลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะไปวันหลังถ้าเขาได้ไปคุยกับใครอ่ะ เขาก็จะอาจจะมีการพูดอย่างนี้ว่า อ๋อ มานาน่ะเหรอ เออ เป็นคนคิดมาก เขา เขาชอบคิดว่าคนอื่นเนี่ยมองเขาไม่ดีตลอดเวลา ประมาณเนี้ย มันเลยทำให้มานารู้สึกตอนนั้นไม่เก็ตนะ ตอนหลังมาเก็ต ตอนนั้นรู้สึกว่าทำไม หัวหน้าเข้าใจมานาผิดตลอดเวลาเลย บ่อยมากที่แบบว่าเราพูดไปอย่างนึงแต่เขาจะเข้าใจไปอีกอย่างนึงจนมานางงว่า เขาเข้าใจผิดไปเอง คือเขาตีความเราผิดเอง หรือเราสื่อไม่ดีทำให้เขาเข้าใจไปแบบนั้นใช่ไหมคะ จนมานามานั่งคิดทวนดีๆแล้วก็ถามคนอื่นว่าฉันพูดอย่างเงี้ยเธอเข้าใจว่าไง คนอื่นก็บอกว่าก็เข้าใจอย่างที่เธอจะสื่ออะ มานาก็เล่าให้ฟังว่าแต่หัวหน้าเข้าใจแบบเนี้ยเธอคิดว่าไง เขาบอกเฮ้ยบ้าใครเขาจะคิดอย่างนั้น ก็แสดงว่าเนี่ยแหละค่ะ หัวหน้าเนี่ยพยายามที่จะเข้าใจผิดนะ คือหา คือจะจำในมุมที่ผิดอะ แล้วจะได้ไปพูดต่อหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ทำให้มานาเนี่ยรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เข้าใจมานาผิดตลอดเวลาเลยนะ ทั้งๆที่เราไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ ก็ตอนหลังก็เลยเลิกโทษตัวเองนะ <laughs> เพราะว่าเข้าใจแล้วว่ามันเป็นที่เขาเองนะ โอเค เรามาถึง นาร์ซิสซิสต์ประเภทที่สองนะคะ คือคนที่รู้จักกันมานาน แล้วก็ มีความสัมพันธ์กับเราลึกซึ้งนะ อย่างเช่นคนในครอบครัวหรือว่าคนใกล้ชิดคนที่เป็นแฟนเป็นสามีเป็นภรรยานะคะ ซึ่งตรงนี้พูดเลยว่ามันก็คล้ายกับแบบแรกนี่แหละ เพียงแต่ว่าเจ็บกว่า คืองี้ ไอ้ไม่ตั้งใจฟัง ไม่จำเรื่องของเราเนี่ย ก็ใช่ หรือตั้งใจฟังแต่เรื่องไม่ดีของเรา ไอ้เรื่องที่ดีที่เราเล่าให้ฟังว่าวันนี้คนที่ทำงานชม หรือว่าวันนี้ได้ประสบความสำเร็จอะไรมา โชคดีอะไรมา ได้ส่วนลดอะไรก็แล้วแต่ เรื่องดีๆอ่ะ ไม่ ไม่ฟัง ไม่อยากฟัง แต่พอเราเล่าเรื่องไม่ดีปุ๊บ โอ้โห เหมือนอัดคลิปเลยนะคะ ตั้งใจฟังมากเลยนะ ก็เหมือนกับนาร์ซิสซิสต์ประเภทแรกนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเพื่อที่จะเอามาเล่นงานเราทีหลัง สิ่งที่จะไม่เหมือนกันหรือไม่ค่อยมีก็คือ love bombing เพราะว่า narcissist เนี่ยเขาอยู่กับเรานานขนาดนี้ เราเป็นเหยื่อของเขาอยู่แล้วแหละ เขาไม่ต้องมาทำ love bombing เพราะฉะนั้นเขาเลยไม่ต้องมานั่งใส่ใจเราจำว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วก็หานู่นนี่มาเอาใจเรา ไม่ใช่ เขาไม่แคร์แล้วค่ะ มาถึงจุดนี้นะ เขามีแต่จะตั้งใจฟังเรื่องของไม่ดีของเรา เพื่อที่จะเอามาเล่นงานเราทีหลังนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่คล้ายกับที่มานาพูดตะกี้ในในแง่ของ นาร์ซิสซิสต์ประเภทแรกนะ นาร์ซิสซิสต์ นาร์ซิสซิสต์ประเภทที่สองเนี่ย ก็คือเข้าใจเราผิดหรือไม่เข้าใจเราเหมือนกัน คือมัน มันเจ็บยิ่งกว่าตรงนี้คุณผู้ชม คนที่เพิ่งรู้จักกันแล้วเข้าใจเราผิดเนี่ย เรายังพอเข้าใจได้ใช่ไหมว่า ก็เขาไม่รู้จักเราดีพอ ก็เขาไม่รู้ว่าเราเป็นคนยังไงจริงๆแล้วอะไรเงี้ย แต่คนที่อยู่ด้วยกันทุกวัน คนในครอบครัวที่เกิดกันมาโตกันมา หรือเป็นสามีภรรยากันมาหลายสิบปีเนี่ย แล้วจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจเราอะ แล้วก็ยังเข้าใจเราผิดอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ตรงนี้มันทำให้เรารู้สึกเจ็บใจนะคะ รู้สึกเสียใจ รู้สึกเสียความรู้สึกว่าทำไมอยู่กันขนาดนี้ยังไม่รู้อีกเหรอว่าฉันเป็นคนยังไง ยังเข้าใจฉันผิดอยู่ได้ มันน่าหงุดหงิดไงใช่ไหม แต่กลับกันนะ ขอ ขอเน้นย้ำก่อน กับเราเนี่ยเขาไม่เข้าใจเรา ไม่ ไม่เห็นในสิ่งที่เราเห็น ไม่มองมุมเดียวกับสิ่งที่ ที่เรามองนะคะ แล้วก็จะเข้าใจเราผิดตลอดเวลาเลย ต่อให้เราพูดยังไง อธิบายไง เขาก็ไม่เข้าใจนะ เข้าใจผิดเราอยู่เรื่อย แต่กับเขาเนี่ย นาร์ซิสซิสต์จะคาดหวังมากเลยนะ ว่าเราจะต้องเข้าใจเขาทุกอย่าง เราจะต้องรู้ รู้จักเขาดี ดีกว่าใครๆ เพราะว่าเราเป็นคน เป็นแฟน เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนสนิท เป็นคนในครอบครัว เป็นพ่อแม่พี่น้องอะไรก็แล้วแต่ เราเป็นจุดๆๆกับเขาอะ ฐานะอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไปเติมเอาเองในคำ คำในช่องว่างนะ เขาจะ เขาจะคาดหวังว่าเราจะต้องรู้จักเขาดี รู้จักเขาดีมาก จะต้องรู้ใจเขาทุกอย่าง จะต้องเดาใจเขาถูกเสมอ จะต้องบอกว่าเขาคิดอะไรในหัว เขาจะคาดหวังไปเลยว่าเราจะต้องรู้ด้วยว่าเขาคิดอะไรอยู่ คือเราต้องรู้ขนาดนั้น ซึ่งถ้าเวลาเราเดาใจเขาถูกหรือเรารู้ใจเขาเนี่ย แล้วทำอะไรถูกใจเขา แน่นอนว่าไม่ชม ไม่มีคำชมนะคะ ก็คือเฉยๆ ถูกแล้วก็เธอมีหน้าที่ที่ต้องรู้ใจฉันนี่ เธอมีหน้าที่ที่ต้องเดาใจฉันให้ถูกนี่ ทำถูกก็เธอก็ทำหน้าที่แล้วไงจบ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเดาใจเขาผิดนะคะ โอ้โห บ้านแตก หรือจะถูกด่าซ้ำด้วยนะ มานาเคยโดนนะ ประมาณว่าเวลามานาเดาใจเขาผิดเนี่ย ถูกด่าว่า ทีหลังก็อย่ามาคิดแทนสิ ทำไมชอบมาคิดแทนจังเลย ซึ่งตอนนั้นมานาก็งงก็สับสนนะว่า จะไม่คิดแทนได้ยังไงอ่ะ ก็ ก็ที่ผ่านมา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ย เธอคาดหวังให้ฉันคิดแทนเธอตลอด หรือ หรือรู้ใจเธอทุกอย่าง เดาใจเธอถูกตลอด มาวันนี้ก็ยังทำเหมือนเดิม คือนั่งเดาใจ เพราะนี่หน้าที่ฉันไม่ใช่หรอ แต่พอเดาใจผิดปุ๊บ ถูกด่าว่า อย่ามานั่งเดาใจแทนฉันได้ไหม อย่ามาคิดแทนฉันได้ไหม แต่พอผ่านเหตุการณ์นี้ไปก็คาดหวังให้เรามานั่งเดาใจเขาอีกนะคะ พูดเลยว่าถ้าคุณผู้ชมอยู่ในเหตุการณ์นี้ หรือว่าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ แล้วรู้สึกสับสนนะคะ มานาก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่มานาเล่าให้คุณผู้ชมฟังทั้งหมดในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย แล้วก็ ช่วยให้คุณผู้ชมรู้สึกหายสับสนขึ้นบ้างนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ